สายมูห้ามพลาด ไปดีมาดี Channel 1928 ขอแนะนำเทวสถานอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม ของอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญ ซึ่งเป็นครั้งแรกของไปดีมาดี Channel 1928 ไม่ได้มีการนัดอาจารย์ล่วงหน้า และเป็นการเดินทางมาครั้งแรกของเรา ทักครั้งแรกถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียว อาจารย์สมศักดิ์เมตตา เขียนยันต์บนฝ่ามือนะคะ เป็นนะเมตตา หยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองนั่นเองค่ะ เราจึงแนะนำท่านใดนะคะที่เป็นสายมูห้ามพลาด ต้องลองมาสักครั้งค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่เราไปดีมาดีแนะนำต้องมานะ แต่อยากรู้ว่าอาจารย์แจกขนาดไหนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ การเดินทางของเรามาในวันนี้นะคะ ก็ปักหมุดแผนที่เทวสถานพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กวนอิม อาจารย์สมศักดิ์เทพสมบูรณ์นั่นเอง ตั้งอยู่ไม่ไกลนะคะ สามารถ search Google Map ได้นะคะ ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านลาลีวิวธนบุรีรมย์กรุงเทพมหานครค่ะ การเดินทางมาของเราสองคนในวันนี้เป็นครั้งแรก ก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้เข้าพบอาจารย์ และอาจารย์ยังเมตตาค่ะ พาเดินชมภายในเทวสถานตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบนนะคะ เป็นบุญตาของเรามากๆค่ะ ซึ่งองค์กิมซินแต่ละองค์นะคะ ก็มีที่มาหลากหลายจากต่างประเทศนะคะ โดยความศรัทธาของอาจารย์สมศักดิ์ได้เดินทางไปยังหลากหลายประเทศเพื่อนำกลับมาบูชา ณเทวสถานพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์แห่งนี้นั่นเอง เราสองคนนะคะก็สะดุดตากับองค์เห้งเจียปางเจ้าสัวเศรษฐีค่ะ ที่มือด้านหนึ่งถือลูกท้อและอีกด้านนะคะ ถือหลินจือยู่อีนั่นเองค่ะ มีความเชื่อกันว่าเห็ดหลินจือนะคะ คืออายุวัฒนะนะคะ ยังมอบกันในกลุ่มชนชั้นนะคะ ที่เป็นขุนนางนั่นเองค่ะ บ่งบอกถึงว่าหากท่านมาสักการะขอพรค่ะ ก็จะสามารถเรื่องอำนาจวาสนาบารมีได้นั่นเองและสิ่งที่สะดุดตานั่นคือเครื่องประดับของอากงนั่นเอง นั่นคือหินลาพิสลาซูลีสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเลิศหรูและสูงส่ง พลังแห่งอำนาจจิตวิญญาณ พลังแห่งการหยั่งรู้นะคะ และเสริมสร้างด้านสติปัญญานั่นเอง รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็มิควรพลาดที่จะต้องเข้ามาสักการะขอพร และอีกหนึ่งจุดนะคะที่มีพลังอำนาจบารมีนั่นคือองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านมีพลังบารมีอย่างมากนะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่ต้องการเข้าพบ และตอนนี้ค่ะทางอาจารย์ได้มีการจัดสร้างขุนตาโหน ท่านสามารถเข้ามาสักการะขอพรนะคะ หรือเข้ามาพบอาจารย์ จะให้อาจารย์ลงอักขระยันต์ที่มือ เพื่อเพิ่มเมตตามหาเสน่ห์หรือเมตตามหานิยมนะคะ ได้ที่เทวสถานอวโลกิเตศวรของอาจารย์สมศักดิ์สืบสมบุญได้ค่ะ